ทุกคนครับ ถึงผมจะเพิ่งเข้ามาร่วมพายเรือกับทุกคนวันนี้เป็นครั้งแรก แต่ผมก็สัมผัสบางอย่างได้ ตอนที่อยู่บนเรือลำนั้น ก็คือความรู้สึกว่า ถึงเราจะมีไม้พาย 30 ใบ แต่เวลาพาย ทำไมมันรู้สึกเหมือน เป็นคนคนเดียวพายยังไงก็ไม่รู้อะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเราทุกคน มีจังหวะเดียวกัน มีเป้าหมายเดียวกัน และที่สำคัญ พวกเรามีใจเดียวกันครับ ผมดีใจนะครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรือลำนี้
นี่สรุปกูต้องกาเบอร์ไหนวะเนี่ย
ใช่แล้วทุกคน จำเอาไว้นะ เราจะไม่มีวันพายอย่างเดียวดายใช่ไหมพวกเรา สู้ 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 สู้